ครับ
สมมติว่าตอนนี้นางสมบัติครับ เกือบโดนหักค่าตัวแล้วกู เชิญจ้ะ
มีปัญญาไหม
มีสิมาถึงขนาดนี้แล้ว เอวไม่ค่อยดี ไม่ได้
โอ้โห
ไม่รู้
เห็นอะไรกัน
เอ้ย น่าสงสารเนาะ ตีนเตินตะตุ่มด้านมด ทำงานทุกคืนนะเนาะไหนจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ไหนจะจับผิดผัวอีก ไอ้แจ๊บหาย ไอ้นั่นก็เที่ยวเลิกกำเลิกเกิน แม่ บอกตรงนะ ตั้งแต่เล่นลิเกอยู่กับสอนมาเนี่ยจะร่วมสิบปีแล้ว พระเอกแต่ละคนเป็นไง ไอ้บิ๊กน้องเอสนู่นนี่นั่นขี่ม้า ไอ้เบลลำที่สวยไม่ให้ขี่เดี๋ยววันนี้ขี่ม้าไม่ได้ได้ขี่น้องเพชรโชว์เลย
เลยครับสมมติว่าคนทั้งสองไม่เห็นกันครับ
ลมเย็นๆด้วย อะไร แม่ต้องมองเมียมึงไง ฮะ มึงเห็นกูด้วยเหรอ มึงเห็นกูได้ไงบ้ากูแอบมา อะไร
กูแอบมา
แอบบ้าแอบบออะไรกูเห็นอยู่เมื่อกี้
เออเดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย
ฮะ
มึงทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมคืนน้ำเพชร
ฮะ
นี่มึงเห็นไหมเนี่ยใครเนี่ย น้ำเพชร
เออ
เดี๋ยวพอกูได้น้ำเพชรปั๊บเนี่ยเดี๋ยวกูไล่บิ๊กออกแม่งเลย เดี๋ยวกูเป็นหัวหน้าเอง
หัวหน้าเอง
เออ
จะดีเหรอ
ดีดิ
ไม่กลัวใครมาช่วยไง
กลัวใครอะใครจะมาช่วยอะ
เอาไอ้บ้าครับเพชรนางเอกมันต้องมีพระเอกมาช่วย
ไม่เกี่ยวหรอกไม่มี
ไม่ไง
มีนี่นะเดี๋ยวถ้าเกิดมีคณะเป็นของตัวเองนะเดี๋ยวกูขึ้นป้ายเลย น้องเบลน้ำเพชรอเนกลาภแล้วกูจะเอามึงกับพ่อไปอยู่ด้วย
เฮ้ยไม่ไป
ทำไมอ่ะ
มีป้ายคณะกูแล้ว
คณะไหนวะ
อาทิตย์สองแสง
ที่สองแสง
รับคืนละสองหมื่นหก
สองหมื่นหกเหรอ
เออ
เหลือไหม
เหลือสามร้อย
มึงจะรับทำไมเนี่ย
เออเออมึงจะไปทำอะไรเนี่ย
คงคืนเนี่ย
ผมพูด
ฮะ
เฮ้ยจะดีเหรอเอาตามสบายเลยกูดูกูดู
ดีเลย ไม่ยุ่งนะ
เออไม่ยุ่ง
ไม่เกี่ยวมึงนะ
ไม่เกี่ยว
อากุลา
เฮ้ย เร็วที่สุด
อะไรของมึงเนี่ย
อย่าบ้าเลย
ทำไมอ่ะ
กูไม่ยอมหรอก
มึงจะช่วยเขาไหมเหรอ
กูช่วย
มาไงวะ
มาแล้วบอสกูมาแล้ว หัวหน้าทีมกูมาแล้วบางที่สกรีนจัดการเลย
ว่าไง
เฮ้ย
แหม
อะไร
พอสึกออกมานี่ เข้าแป๊ดเลยนะเบล
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากลัวขนาดไหน
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
หมูจะหามยาวคานเข้ามากอดคนเขาจะกอดมึงอย่า มากา
โอ้โห
ง
เดี๋ยวจะมีจริงนะไอ้หน้าเหี้ย
มึงชมกูเนี่ย
ชมจ้ะ
หมูจะหามยาวคานเข้ามากอดคนเขาจะกอดอย่ามากัน ถอยไปเถอะกูสงสารอย่าให้มีการขัดขวางกูหวังชิมบางหวังอร่อยตอนลามอย่ามาคอยขวางหน้าขวางลาน
เบลรับมันด้วย
หากเห็นจำเป็นต้องห้ามเรียกชื่อสอนรามรับรู้รู้
มึงยอมเลยเหรอ กูไม่ยอมเลย
เบลรับมัน
น้ำเพชรที่ภูสอนรามจึงได้มาห้ามมาขวาง ดูไอ้เบล ใจเด็ดมาทำทุเรศร้ายเหลือ ปั๊มน้ำเพชรลูกท่าเรือเราเตือนควรเชื่อกันบ้าง
อยากได้เว้ย
จะใช้ท่าเรือหรือไอ้เสือร้ายเลิกแล้ว กูไม่จ่าย จะตัง
กูไม่เอาของมึงก็ได้กูเอาตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้ค่าตัวแน่เบล
ไอ้
มึงอะ
กูไม่กลัวหรอกกูเบิกล่วงหน้ามาสามคืนแล้ว
มีเบิกค่าตัวล่วงหน้าด้วย
ไอ้นี่ลิเกเงินเงินอยู่
เอาสอนรามนะครับนี่น้องบาสด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณเจนะครับเบลด้วยเบลด้วยน้องบาสด้วย
เบลเบลเบล ไอ้กูว่าเล่นพรุ่งนี้กลางวันอีกคืนเถอะ
ครับขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
รายได้ดี
ขอบคุณ นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอาไม่ใช่นี่ว่ะ
เดินมานั่งที่ครับ
ครับขอบคุณครับมอบรางวัลกับเพลงสอน รามของเรานะครับ
น้ำเพชร น้ำเพชรตื่นก่อนแล้วพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดค่อยพูด
เออเอาไปเนี่ย
ให้นางเอกรับรางวัลก่อน
เออ
รับรางวัลก่อนนอนนานเดี๋ยวหลับจริง
ขอบคุณนะครับ รางวัลมอบกับนางเอกผู้นำทีมงานของเรา
วะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ตาย
ไป เอาจริงเจอใครก็ปั้มไปทั่ว
โอ๊ย ใจดำ แม่งมังสมินดำเลยมึงรู้ไหมเนี่ยมึงแทงกูจะไปยังไงเนี่ยคืนเนี้ย
มันก็เดินไปอย่างนี้ดิ
ไม่ใช่กูนัดกันกูจะไปเที่ยวกัน
ไอ้มึงจะไปเที่ยว
เล่นกรุงเทพด้วย
มึงนัดใครไว้ปะ
ฮะ
มึงนัดใครไว้
ไอ้บิ๊กคนหนึ่งแหละ
เออ
พี่ออด
เออ
พี่เต๋า
โอ้
ลุงป๊อกอีกคนหนึ่ง แหม
อ่าเบล
ฮะ
เฮีย
เขาเป็นไม่รู้เรื่องมึงไงคนขับรถ ไม่ไปเหรอ อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เอาออกดีๆนะเอออ๋ออ๋อ
เอาออก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้ ร้องเป็นร้องเป็นภาษาอังกฤษมั่งเจ็บปวดเมื่อกี้ร้องเป็นภาษาไทยแล้ว
เอว ภาษาอังกฤษเจ็บปวด
ภาษาอังกฤษเออ
ได้เลยโชว์เลย No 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 beautiful
คราวนี้เปลี่ยน
ไม่ไหวแล้ว
คราวนี้เขมร
เขาเหม็น
ร้องแบบเขมร
เขาเหม็นด้วย
เขมร
เฮ้ยรอบรู้แล้วกูเลย
อ่ะมา
ไม่เจ้าเนียง เจ้าเนียงเนียงไอ้เจ้าไอ้กระดองไอ้เจ้าเนียงกระดองที่บ้าน ไอ้จังไร ไม่พากูเร็วไปด้วย แวะมาไว้ก่อน
พูดถึงว่าที่พักนี้ที่ดาบเป็นสนิมพวกมึงนี่เองเนี่ย เออไอ้หน้ามืด
ไปกุเชียง
ไปไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพงท่าน ไปไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ
ทำไม ทำไมมานี่
นี่เอาจะปล่อยเขานอนอย่างนี้ได้ไงแล้วเขาไปดูก่อนไป
เราช่วยเขาแล้วก็เดี๋ยว แถวนี้นะมีหมู่บ้านเดี๋ยวคนเขาก็มาช่วยต่อเองหรอก
กันรู้แล้วก็ช่วยกันแล้วก็ช่วยตลอดรอดฝั่งที่ไม่ใช่จะปล่อยเขามานอนอย่างนี้ได้ไงไปไปไป
ก็เข้าไปดูเองไปกุเชียงไป
ไม่ได้ไม่เอาพงช่วยเขาพงเข้าไปแทนดิ
นี่เป็นทหารเนี่ยใช่เราสุริยะราชันได้ไง
ว่าหม่อมฉันเป็นทหารพระองค์ท่านเป็นเจ้าหม่อมใช้พระองค์จะเป็นอะไรไปอ่ะ ไป
เหรอ เออนะ มีเหตุผลนะจะบ้าหรือไงไปกลับเถอะ
ไป ไม่เอาดูเขาแป๊บเดียวมา
ก็รู้อยู่จะให้เข้าไปหาเขาได้ไงเราไม่รู้จักกันจะให้เราสุริยะราชันก็ไปใกล้เขาแบบนั้น ก็รู้อยู่ว่านอกจากพระมารดาแล้วเราสุริยะราชันไม่เคยเข้าใกล้หญิงอื่นมาก่อน
ก็เข้าไปดูเฉยๆแล้วไม่ได้ไปทำอะไรเขาดูเฉยๆว่าเขาเออบาดเจ็บเยอะน้อยขนาดไหนเขาไปสิ นิดนึงนิดเดียวกลับไป
นิดเดียวนะ
นิดเดียวกลับ
ตามใจแล้วกัน
แป๊บเดียว
แค่นิดเดียวนะ
นิดเดียวแป๊บเดียวกลับเลย
นอกจากพระมารดา
เร็วๆเข้า
พระองค์ไม่เคยเข้าใกล้หญิงใดมาก่อน
อืม ผู้หญิงคนนี้เนี่ย นิ้วเท้าเปื่อยดีจังเลย
เด็กวิศวะพงท่านเดินลุยปูนลุยนี่ไงลุยปูน
ไม่คุณ เคยคุยกับโลชั่นบ้างไหมเนี่ยเท้า มานี่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพอเขาตื่นเราแนะนำทีม เออ ไป
นี่ไงเห็นแล้วเนี่ยไปกลับเถอะ
ดูแป๊บเดียวแล้วก็กลับ แป๊บเดียว
นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียวกลับ
นิดเดียวมันต้องแค่ไหนเนี่ยคุณเชียงฮะ
เข้าไปดูเฮ้อ
พอหรือยัง พอยัง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วๆเข้า
จะโดนอยู่แล้วเนี่ย
ไม่น่าเขาเถอะ
อี อย่าแหยงอ่ะ
แรกๆก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวพอโตเหมือนกูก็งอมแงม
สภาพไม่เป็นแบบนั้น ดูแล้วนะคุณเชียง
ดูแป๊บเดียวแล้วก็กลับ
ดูปุ๊บกลับเลย
ดูปุ๊บกลับปั๊บ
ครับ
กลับยังอ่ะ อ่าให้อีกแป๊บให้อีกแป๊บให้แป๊บเดียวนะ
ทอดพระเนตร เห็นนางที่อยู่ตรงหน้า สุริยัน ราชา ตก ตะลึง
เป็นครั้งแรกที่พระองค์ได้พบ กับหญิง
งามนัก สวย แน่ ยกให้ เป็นหนึ่ง อันความสวย สุดซึ้ง ตรึง ฤทัย
สำหรับศิลปินท่านใดที่ได้รับบัตรจอดรถ ไปแจ้งเลขทะเบียนรถของท่านด้วยไม่งั้น
นะ
จะเสียค่าจอดรถก่อนลิเกเลิกคันละหกร้อย
ไม่เคยพบ ไม่ เคยเห็น เช่น นวลน้อง หมายเป็นคู่อยู่ประคอง จอง ดวงใจ
อย่าลืมไป แจ้งหมายเลขทะเบียนนะครับที่รับบัตรจอดรถมานะครับ
บอกท่านเร็วๆหน่อยรถผมชั้นสองในสุดด้วย
อยากจะจับ อยากจะสู้ อยากลูบไล
เฉพาะศิลปินเท่านั้นนะครับ
มาตรองตรึกนึก ละอายใจ กังวล
กลับยังเล่า
แป๊บเดียว
ดูนานจังเลย
รถทะเบียนนนเนนทอทงสี่สามหกหนึ่งไปที่รถด้วยครับ สี่สามหกหนึ่งครับ
เอ่ยใช้ประกรณ์ ชวนราม ของแม่น้ำนวลน้อง เจ้า มน แม่หน้ามน หวัง ได้แอบ แอบ เพราะเป็นหญิงที่รัก สมัครมัน
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพสมมติว่าตอนนี้ นางก็ยังสลบอยู่นะครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันต่อ สงครามกับ